สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นนักแสดงหนุ่มที่ดูกี่ปีกี่ปีก็ยังหนุ่มอยู่เสมอเลยค่ะ จะเป็นใครไม่ได้นะคะ ขอต้อนรับคุณจอห์นสันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับโหก็ต้องบอกว่าจริงๆ หลายๆ คนอาจจะคุ้นหน้าผม
ค่ะ
จากการเล่นหนังเล่นละครมาก็ร่วม ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะ
อืมค่ะ
จริงๆเข้าวงการมาก็ตั้งแต่อายุ สิบหกปี
โอ้โฮ
ถ่ายโฆษณาสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
เทสประมาณ สามสิบ กว่าตัว กว่าจะได้ตัวแรกแต่ก็มีความสุขในการไปทำงานทุกครั้งเลย
อืม
เพราะว่าไปเจอสาวๆ
ค่ะ
ครับ <laughs> แล้วพอมาเริ่มถ่ายละครเนี่ยหลายๆ
<chuckles>
คนก็จะทักว่าเฮ้ยทำไมก็ยังคงหน้าอยู่เหมือนเดิมเลย
ใช่ค่ะ มีเคล็ดลับดีๆไหมคะ
ใช่ มีเคล็ดลับดีๆนะ ที่เราต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลตัวเองกันนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือในเรื่องของการรับประทานอาหารครบห้าหมู่พักผ่อนอย่างเพียงพอนี่คือเป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม
แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าคนในวงการบันเทิงคนไหนก็แล้วแต่ก็จะมีเคล็ดลับดีๆนั่นคือเรื่องของอาหารเสริมนั่นเองนะฮะ
ค่ะ อืม
ซึ่งผมเลือกเป็นตัวหนึ่งนะครับผมถือได้ว่าเป็นตัวหลักในชีวิตของผมเลยที่ผมใส่ใจมาเป็นประจำนะฮะนั่นก็คือเรื่องของคอลลาเจนนั่นเองนะครับเพราะคอลลาเจนเนี่ยได้มีการวิจัยออกมาแล้วนะฮะว่าตั้งแต่อายุ
ค่ะ อืม
ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ร่างกายก็จะเริ่มผลิตได้น้อยลงไอ้ที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะค่อยๆเสื่อมสลายไป
อืม
แล้วคอลลาเจนเนี่ยนอกจากจะมีตามใต้ชั้นผิวหนังแล้วยังมีในส่วนของข้อต่อด้วยซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญประมาณ
ค่ะ
สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อืม
คือถ้าเกิดว่าคอลลาเจนของเราเนี่ยในข้อต่อของมันที่ที่มันเหือดแห้งไปแล้วเนี่ยจะทำให้กระดูกเนี่ยมันมาชนกันเป็นปัญหาของผู้สูงอายุหลายๆคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เวลาเดินแล้วมีเสียงดังกรอบแก๊บเดินขึ้นบันไดแล้วก็มีปัญหาต่างๆนานาตรงนี้นะครับผมซึ่งผมก็เลือกเป็นตัวนี้นะฮะเป็นคอลลิจิคอลลาเจนนะครับเป็นคอลลาเจนกระป๋องทองอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะเป็นคอลลาเจนของคุณเชนธนาหรือว่าคอลลาเจนน้องใบเฟิร์นที่เป็นพรีเซนเตอร์อยู่เนี่ยนะครับซึ่งตัวนี้จุดเด่นของเขาคือส่วนประกอบนะฮะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับที่มีโมเลกุลเล็กมาก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สามารถแทรกซึมอยู่ตามน้ำเลี้ยงข้อต่อเราได้เลยนะฮะและเป็นวัตถุดิบที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นหนึ่งกระป๋องเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะฮะก็คือทานได้ประมาณหนึ่งเดือนนั่นเองนะครับผมจะบอกว่าตัวเนี้ยมันเด็ดตรงที่ว่าปีที่แล้วทั้งปีคุณเชนมาออกรายการเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเป็นตัว
ค่ะ อืม
Marketeer นะฮะเป็นรางวัล
ค่ะ
Number One Brand Thailand นะครับและตอนช่วงท้ายปีเนี่ยก็ได้มาอีกหนึ่งรางวัล
โอ้โฮ ค่ะ
เป็นรางวัลที่คนทำธุรกิจนั้นอยากได้มาก
อืม
แต่ต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายน้ำตาไหลกันมาหลายหลายเจ้าเลยนะฮะคุณเชนก็ให้พนักงานร่วมกันประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าชีวิตร่วมกันทำจนได้รับรางวัลนี้มานั่นคือ Business Plus นั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ
เป็น Product of the Year นะฮะเป็นสินค้ายอดเยี่ยมแห่งปีวันที่คุณเชนไปรับรางวัลเนี่ยก็ได้รับเกียรตินะครับจากอดีตนายกรัฐมนตรีนะคุณชวนหลีกภัยมามอบรางวัลด้วยตัวเองเลยนะ
อืม ค่ะ ค่ะโอ้โฮ
คุณชวนยังบอกเลยว่าคุณชวนเขาก็ทานอยู่อ๋อนี่แหละครับเป็นความสุขของคุณคนทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่พอทำมาแล้วคนไทยก็ไว้วางใจแล้วก็รับประทานกันทั่วประเทศเลยนั่นเองนะครับ
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะผมจะชงให้ดูแล้วกันนะฮะเป็นสูตรเด็ดของเขาเลยนะสำหรับตัวคอลลาเจนตัวนี้นะครับคือเป็นคอลลาเจนที่ชงออกมาแล้วก็จะใสนะครับ
ค่ะ ค่ะ อื้อฮือ
ไม่มีสี ไม่มีน้ำตาลนะฮะและความรู้สึกส่วนตัวหลังจากทานไปแล้วเนี่ยคือไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเลย
อืมๆ
คือผมเองอะเป็นคนที่ใส่ใจตัวเองนะก็จะลองมาหลายแบบหลายยี่ห้อมากนะฮะผมเคยเจอทั้งแบบว่าใส่สีมีน้ำตาลมาทานไปอร่อยก็จริงนะแต่พอทานไปทานมาปุ๊บรู้สึกว่าตัวเองนะเริ่มเปล่งปลั่งแต่เปล่งปลั่งไปในทางที่อ้วน
ค่ะ ค่ะ อืม
<laughs> เพราะมันเป็นแป้งแล้วก็เป็นน้ำตาลนะฮะและคือบางเจ้าก็เจอมาแบบโอ้โหกลิ่นเหม็นคาวทำให้ดื่มยากมากแต่พอมาเจอคอลลาจิตัวนี้นะฮะจบเลยครับ
ค่ะ อืม อืม
คือความรู้สึกต่างๆนั้นหายไปเลยนะเพราะว่าตัวนี้พอเราชงทิ้งไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเขาจะใสเหมือนกับน้ำเปล่าเลย
ค่ะ โอ้โฮ
แล้วคือเรื่องของกลิ่นคาวนี่ผมแทบไม่รู้สึกเลยนะฮะใส่ได้หมดเลยนะอย่างผมเองก็ชงใส่เวย์โปรตีนตอนเช้านะฮะใส่ในกาแฟดำบ้างในน้ำส้มบ้างแล้วแต่เลยใครชื่นชอบอะไรใส่ได้หมดเลยหรือใส่ในอาหารก็ได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะใส่น้ำกงน้ำแกงใส่ในเครื่องผัดต่างๆนะเพราะคอลลาเจนสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีกลิ่นอ่ะพอทานเข้าไปกับเครื่องดื่มต่างๆที่เราชื่นชอบก็สามารถทานได้แบบสบายใจเลยนะฮะและก็มีตัวอย่างนะครับผมเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ได้ลองคอลลาเจนของเราแล้วก็ประทับใจเลยให้เราไปเก็บภาพมาแนะนำให้ทุกคนได้รับทราบกันนะนั่นก็คือป้าพรนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ป้าพรเนี่ยเป็นพนักงานนวดแผนโบราณนะครับก็คือต้องใช้ข้อต่อของตัวเอง
อือฮึ
ในการที่จะดูแลใส่ใจคนอื่นเนี่ยก็คือทั้งนวดคนอื่นนะคลายผ่อนคลายให้คนอื่นให้คนอื่นหายปวดหายเมื่อยแต่สุดท้ายแล้วตัวเองปวดเองนะฮะเมื่อยเองเพราะว่ารู้สึกว่านวดตัวเองไม่ถึงนั่นเองนะครับป้าพรก็ใส่ใจตัวเองด้วยคอลลาเจนกระป๋องทองแบบนี้นะเป็นประจำทุกวันครับปรากฏว่าตอนนี้ป้าพรก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับก็กลับมานะฮะนวดแล้วก็รับลูกค้าได้วันหนึ่งนานประมาณสิบชั่วโมงก็คือรับลูกค้าได้เยอะขึ้นนะฮะรายได้ก็เพิ่มขึ้นป้าพรก็มีความสุขนะครับก็เลยนำสิ่งดีๆในเหล่านี้มาบอกเราบอกว่ามาเก็บภาพฉันได้เลยนะฮะฉันยินดีให้ออกอากาศโดยไม่เอาตังค์เลยนะครับผมป้าพรยินดีใจมากนะฮะแล้วก็มีอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความสดใสนะเป็นพรีเซนเตอร์ของคอลลาเจนกระป๋องทองเนี่ยมาสองปีซ้อนแล้วยังไม่มีใครที่สามารถแซงเธอได้เพราะเธอใส่ใจด้วยคอลลาเจนกระป๋องทองแบบนี้นะคือน้องใบเฟิร์นเนี่ยทำงานหนักมากถ่ายละคร
ค่ะ อา อืม <chuckles> ค่ะ อืม โอ้โฮ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เจ็ดแปด เรื่องติดแต่เห็นผลงานของน้องเขาก็ยังคงสดใสอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะฮะอยากให้ทุกคนได้ฟังให้ดีนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะฮะคอลลาจิคอลลาเจนกระป๋องทองกระป๋องนี้นะฮะปกติแล้ว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเนี่ยนะฮะทานได้ประมาณหนึ่งเดือนราคาเนี่ยอยู่ที่
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับวันนี้นะฟังไม่ผิดแน่นอนนะฮะจาก
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ลดเหลือสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับไม่จำกัดสิทธิ์นะครับแต่ต้องโทรให้ทันในรายการนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมานะครับแล้วโทรมาที่เบอร์
อืม
ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์แอท
ค่ะ
Amado เก้าเก้า นะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท Amado เก้าเก้า นะครับโทรมาสั่งของกับทาง Amado ง่ายๆครับบอกแค่ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรกลับแค่สามอย่างเลยนะครับแล้วเดี๋ยวรอของไปส่งถึงหน้าบ้านเนี่ยค่อยจ่ายตังค์แบบสบายใจเลยไม่จำเป็นต้องโอนเงินก่อนไม่จำเป็นต้องจดเบอร์บัญชีนะไม่จำเป็นต้องไปตู้
อืม ค่ะ อืม
เอ ที เอ็ม ให้เสี่ยงกับสถานการณ์ตอนนี้นะฮะออเดอร์เนี่ยก็จะถูกจัดส่งไปยังคลังสินค้านะมีทีม call center ส่งไปนะครับผมแล้วก็ถูกแพ็คนะฮะเก็บอย่างดีนะครับและมีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อนะฮะอย่างปลอดภัยส่งถึงมือลูกค้าได้อย่างสบายใจเลยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ วันนี้นะฮะเหลือแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นแต่ต้องโทรให้ทันในรายการนี้นะครับที่เบอร์
โอ้โฮ อืม
ศูนย์ สอง เจ็ดหกหก แปดแปดเก้าเก้า หรือ ไลน์ แอท Amado เก้าเก้า ผมให้ดูความมั่นใจนี้นะฮะ อย่างที่บอกไปครับ เป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะฮะ
ค่ะ
ชนิด type two ชนิดเดียวกันที่อยู่กับตาน้ำเลี้ยงข้อต่อเราชงมาแล้วใส
อืม
ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นเหม็นคาว
ค่ะ
นี่แหละคือจุดเด่นที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศยกให้เป็น
อืม
number one brand Thailand นะครับหนึ่งกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น มิลลิกรัม วันนี้เหลือแค่
ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ต้องโทรให้ทันนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท Amado เก้าเก้า นะครับ และสำหรับโปรโมชั่นนี้ผมบอกตรงๆว่าไม่มีใครสั่งแค่กระป๋องเดียวครับ
ค่ะ
ทุกคนนะฮะจะรวมกันมาหารกันกับเพื่อนอะไรต่างๆนานา
อืม
ถ้าเกิดว่าใครนะครับสั่งถึง สามพัน บาทขึ้นไปต่อหนึ่งบิลนะครับไปหารกันมากับเพื่อนได้เลยนะ
ค่ะ
เราให้ผ่อนผ่านบัตรเครดิตได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับนานถึง สี่ เดือนนะฮะ
อืม
เรียกได้ว่าผ่อนแค่เดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเดี๋ยวคุณได้ทานคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยไปเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบโทรมานะครับ
โอ้โฮ
เหลืออีกไม่กี่วินาทีนี้แล้วนะครับที่เบอร์ศูนย์
ค่ะ
สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท Amado เก้าเก้า จาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ วันนี้เหลือ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท Amado เก้าเก้าครับ
อืมค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ คุณจรที่นำเคล็ดลับดี ๆ มาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ยินดีครับ
หมดเวลาของเราสองคนและทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ